มาแล้วมาแล้ว สวัสดี
นี่มันน่ารักนะคะ แต่ มันดันค่ะ โอ๊ยมันดัน นี่ตัวเล็กนะคะ อุ้มง่าย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หนูก็อยู่ที่ Mini Zoo Garden River 8 ค่ะคลอง 8 นะคะ ที่นี่ก็มีสัตว์แปลกๆหายากเยอะแยะเลยค่ะ ก็จะมีค่าบัตรเข้านะคะ ผู้ใหญ่คนละ 200 เด็กไม่เกิน 150 80 บาทค่ะ แล้วก็ใช้เป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มได้นะคะ นี่หนูเข้ามาในคาเฟ่นะคะ จ่ายตังค์แล้วแล้วหนูก็จะมา พาทุกคนมาชมน้องๆดูนะคะ ดูสัตว์แปลกๆหายากกันเลยค่ะ ได้
นลินดูน้องเต้นโชว์ มาแล้วมาแล้ว
ดูเล็บมันดิ
เออดูเล็บยาวไหมหรอ
นี่ชะนีมือขวานะครับ เป็นชะนีธรรมดาไม่มีหางนะคะ
ดูน้องอารมณ์ดีจังเลย ตัวผู้เนี่ยนลินเห็นไหม
โอ้ดูเยอะนะ อันนี้มีอายุได้ประมาณ30 ปีนะคะ
อายุยืนอยู่นะเนี่ย
แล้วก็สามารถพบได้ในแถบเอเชียทั่วไปนะคะ ไปดูอย่างอื่นกันต่อเลยค่ะ อันนี้คือลิงจมูกขาวนะคะ เป็นลิงที่ เล็กที่สุดในโลกเก่า ป่าร้อนชื้นนะคะ
น้องไม่มาโชว์เลยอ่ะ น้องอยู่ไกลอ่ะ ไม่มา
อันนี้ก็เป็นลีเมอร์หางวงแหวนนะคะ ลายป้องหางขาวสลับดำ น้องเป็นสัตว์สังคมนะคะ มักอยู่เป็นฝูง
น้องกินอะไรลูกกินผลไม้ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็พวกเปลือกไม้ ยางไม้ด้วย
โอ้แล้ว
ไหนไหนไหนโอ้ย สวัสดี สวัสดี สวัสดี
อันนี้นะครับ
อันนี้น้องจมูกขาวจริงด้วยเห็นไหมลูก ดูอันนี้ก็มองตาแป๋วเลย
สัตว์ที่นี่ก็สะอาดดีนะครับอากาศดีไม่มีกลิ่นเหม็นน้องๆเลยนะคะ น้องลีเมอร์มีอายุขัยได้ประมาณ30 ปีได้นะคะ
ดูน้องโชว์หางน้องสวยจังเลย
มันโชว์มันขี้
อ้าวอึเหรอ <laughs> เวลาน้องเดินเนี่ยน้องหางตั้งมากเลยเห็นไหม น้องหางตั้งมาก หวัดดีหวัดดีโอ้มี4ตัวลูกอันเนี้ย หวัดดีหวัดดี
ตัวหนึ่งอะ
นั่นไงลูกอยู่ในกระบะ <laughs> ดูมี4ตัวหรือ5ตัวนับสิลูก
สี่
3 4 5 5ตัว
ห้า ห้าตัวนั้น
ลิงอะไรคะ
อันนี้ลิงพันธุ์แคมเบลโมนา อันนี้เป็นลิงทวีปแอฟริกานะคะ
อุ้ยอุ้ย <laughs> มา2ตัว มาคู่กัน2ตัว
น้องที่มีสีตาที่โดดเด่นนะคะ เป็นตาสีทองขนหน้าอกเป็นสีขาว
นั่งคู่กันด้วย ก็จะมีให้อาหาร น้องด้วยนะคะก็ตะกร้าละ100อย่างนี้
อันนี้เป็นยีราฟลายล่างแหนะคะ มี500ตัวในโลกเท่านั้น เริ่มหายากแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์แล้วค่ะ อันนี้ก็ลายจะแปลกมากเลยนะคะ
มันจะไม่เหมือนลายทั่วไปเลย
อันนี้เป็นลิงคิงโคโรบัสนะคะ อยู่ในทวีปแอฟริกาค่ะ
เขาก็จะมี2สีใช่ไหมลูกสีขาวกับสีดำ <laughs> มีห่วงของกินกันด้วย น้องห่วงของกินกันนะ ตัวนี้อะไร อันนี้ตัวอะไร
แพะครับ
ดูยืนคนละมุมเลยนะ
แล้วมันจะอยู่
ยืนคนละมุมเลย
แล้วมันจะอยู่ตรงไหน
<laughs> ยืนโชว์ตัว
ไม่แล้วมัน
น้องยืนโชว์ตัว
แล้วมันลงมาแล้วมันลงไปยังไง นอนก็คือนอนตรงนี้เหรอ
น่าจะลูกน่าจะนอนทางตรงข้างบนนี้แหละ น้องลงไปข้างล่างก็ได้ มันก็มีไต่ขึ้นมาแล้วมั้ง กินกระถิน น้องกินกระถิน ดูยืนนิ่งเลย ลงยังไงอะลงได้ไหมเนี่ย กระโดดลงเหรอ
ลงไง จะเอาไงจะเอา
กระโดดลงเหรอ <laughs> ไม่กล้ากระโดด
จะเอาไงเนี่ยจะเอาไง
<laughs> อีหวัดดี อุ้ยน่ารัก
ไหน
ลิงกระรอกลูก น่ารักจังเลย เออดูน้องร้อง
อุ้ยน้องเป็นผีน้องเป็นผีอันนี้จะเป็นลิงกระรอกนะคะน่ารักมากเลยตัวเล็กด้วย
เป็นลิงโลกใหม่ลุงในป่าเขตร้อนอเมริกากลางและอเมริกาใต้ เห็นไหมลูก หวัดดีหวัดดี
แบ๊
หวัดดี ตัวอะไร ลิง ฮัลโหล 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 ดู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 น้องโหนน้องโหน
ว้าว
อุ้ยเก่งจังเลยคุณนะคุณนะ
มันไม่ใช่ว่าเก่งนะมัน
อุ้ยมันเอาหางกอดลูกเห็นไหมนะ
ไม่ใช่มันปกติอ่ะมัน
<laughs> ดื้อดื้อ ดื้อดื้อ
กินก็แค่ก็เล่น
เจ้าดื้อ
ลิงแมงมุมเทปไฟ
มาจากอเมริกาและเม็กซิโกค่ะ
และ
<laughs>
โอ้
โอ้โห หวัดดี หวัดดีเจ้าดื้อ เจ้าดื้อ
นั่งอยู่
ดูดูนั่งดูเลย ดื้อ เจ้าดื้อ เจ้าดื้อใช่ไหมเราอ่ะ
อันนี้ลิงโลกใหม่นะคะมีความยาวประมาณ 30-63 เซนชอบกินผลไม้ดอกไม้แล้วก็แมลง
ลิงแมงมุมต่างจากสัตว์ตระกูลไพรเมต
ไพเมตร
คือไม่มีนิ้วโป้งที่มือทั้งสองข้างลูก
ฮะ ไม่มีนิ้วโป้ง
อ๋อเขาไม่มีนิ้วโป้ง ที่มือทั้งสองข้างนะคะ อ๋อ โอ้แต่เท้าเขามีนิ้วโป้งอยู่ลูก นี่ไงเท้าเขา
อ๋อ
แต่มือเขาไม่มีนิ้วโป้ง
เป็นลิงที่ฉลาดรองจากอุรังอุตังนะคะอยู่อันดับ3ค่ะแล้วอันดับ1อ่ะ
อันดับหนึ่งก็จะเป็นกอริลลาแล้วก็ลิงชิมแปนซีอะลูก
อ๋อ
แล้วก็อูรังอูตังอันดับ3ใช่ไหม เล่นทรายเหรอ
นกเรียคล้ายๆนกกระจอกเทศมาแล้ว ตัวผู้ร้องเสียงดังตัวเมียไม่มีเสียงนะคะ
แปลกมากเลยเห็นไหมลูก
มาแล้วมาอยู่ในอเมริกาใต้ค่ะเนี่ยนกฮูกนกฮูกนกนกนกฮูก
นี่ตัวเมียตัวผู้เนี่ย
โอ้ร้อน
เหมือนนกกระจอกเทศอ่ะ ดูน้องทำไมน้องกระดิกอย่างนั้นน่ะ ดูน้องกระดิก นกตัวไหนเราเนี่ย
อันนี้นกกาว่า
หรือนกกาหังค่ะ <laughs> ปากน้องทำอะไร
มันกัดอะไรไม่รู้อ่ะ
กัดถังน้ำ อุ้ยปากน้องแหลมมากเลยเห็นไหมลูก
เข้ามานะเดินเข้ามาเข้ามาเลย
เจ้าแก่กินอะไรดูต้
ไม่อิ่มอ่ะ
นไทร
ถ้ามันยังไม่อิ่มมันจะกินหมดนี่
<laughs> ดูเขาปล่อยน้องเล่นอิสระเลยเห็นไหม หนูกล้าจับไหม
ไม่กล้า กล้ากินจับเลย
อุ้ยขนนุ่มๆลูก <laughs> ขนน้องนุ่มๆนี่นกเงือกหัวแรดลูก อ๋อกินผลไม้
นกเงือกหัวดำนะครับ
มีถิ่นกำเนิดที่ไหนคะ
ถิ่นกำเนิดที่ แอฟริกาใต้อุ้ยอะไรเงี้ยมาเล่นอีกแล้วมาเล่น
<laughs> เจ้าลิงดื้อ
นี่จะกินแมลงก็ผลไม้ต่างๆนะคะ อันนี้ลีเมอร์สีแดงนะคะ ถิ่นกำเนิดที่ไหนเนี่ย ถิ่นกำเนิดที่มาดากัสการ์ อันนี้ก็เป็นสัตว์ที่เสียสูญพันธุ์มากที่สุดในโลกนะคะ อันนี้เขาจะกิน แมลงแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานแล้วก็ไข่นกค่ะ
ตาออกเหลืองๆใช่ไหม หวัดดีหวัดดี ฮัลโหล
อันนี้เรียกว่าขาวดำนะครับ
มีกี่ตัวเลย
มี3ตัว อันนี้ก็อยู่ที่มาดากัสการ์เหมือนกันนะคะ อันนี้เสียงสุพรรณเหมือนกันนะคะ น้องจะอยู่ในสุพรรณช่วง กันยาถึงตุลานะคะ ลูกจะมา2ตัวถึง3ตัวค่ะ
ดื้อดื้อลิเมอร์ตัวนี้ดื้อ ขาวดำดื้อนะเนี่ย วิ่งไปวิ่งมาเห็นไหม
อุ้ย
หนูชอบลิเมอร์ตัวไหนลูกสีแดงไหมหรือว่าขาวดำ
ขาวดำ
ชอบขาวดำเหรอ เหมือนแพนด้าเลยขาวดำใช่ไหม หวัดดีหวัดดี <laughs> ดูนารินดูแอคค่ายถ่ายรูป
แมวยักษ์แมวยักษ์ ไม่ได้หายากนะครับ มีแค่50ตัวในโลกค่ะ
เป็นไงลูกน้องน่ารักไหม
น่ารัก
สีสวยด้วยใช่ไหมลูก โอ้ยนารินน้องปีนต้นไม้ กลายพันธุ์มาจากเสือโคร่งขาว หายากมีทั่วโลกไม่ถึง100ตัว เขาให้อาหารก็ ชุดละ300นะคะ แคมเบล แคมเบลโมนาหวัดดี อุ้ยเกาเกาเกา
ตัวขา นี่นกยูงขาวนะคะสวยมาก เกิดจากการกลายพันธุ์นะคะ
น้องไม่ลุกเลย สวยจังเลย เห็นไหมลูกโชว์โชว์ดูน้องโชว์ ว้าว อุ้ยสวยจังเลย สวยไหมลูก
นกอินเดียปีกดำนะคะ
มาจากศรีลังกาค่ะ
โอ้ย โอ้ยตัวผู้จะมีขนสวย แล้วก็ไม่ดุเหมือนนกยุงไทยค่ะ ที่เราเมื่อกี้นี่คืออะไร
ลำแพน น้องลำไงลูกน้องลำแพน น้องลำแพนใช่ไหม พ่ออยากให้อาหารพ่อ
ผมก็จะให้อาหารแพะนะคะ ประมาณ60 บาทค่ะ
ไปเรื่องมันอยู่ด้านนู้นหรอ
ได้ครับรอได้
เอาตังค์ให้พี่เขาแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่อันตรายครับน้องไม่กัด
น้องไม่กัด
ได้
ไม่ใช่หมา
โอ้ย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 
น้องกระโดดได้กอดได้
ฮะ มาถ่ายข้างบนนี้ครับ
โอ้ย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 มันเจ็บนะเนี่ยมันเจ็บนะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
มันเจ็บเว้ยขาเจ็บขา นี่มันน่ารักนะคะ แต่ มันดันขาโอ้ยมันดัน
ก็เป็นจะเป็นไรรู้
มันดันกระจีอ่ะ ยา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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าแย่งกันอย่าแย่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จับหัวน้องได้ด้วย
มันดัน
ยังรออยู่
รอไม่รอดรอ
ยังรออยู่
โอ้
นั่งตักเลย
ใจเย็น
โดนมาบ่อย
ขึ้นตักเลย
ใจเย็นๆหิวหิวโมโหหิว
มันโอ้ย
ฉลาดนะมันเฝ้านั่นเองมันไม่ไปแย่งกับตัวอื่น
มัน ฉลาดนะคะ
ชอบกลุ่มหรือชอบเดี่ยวล่ะ
ชอบเดี่ยวมากกว่าโอ้
น้องเชื่องมาก
อุ้มได้ไหมอ่ะ โอ้นี่ไงอุ้มได้จริงๆด้วย อุ้มได้จริงๆด้วย เอา เอา เอาป้อนดิลูก
ร้องร้องทำไมกินไม่ทันใจเหรอ กินไม่ทันใจ น้องเชื่องเลย
ดูทำขาดูทำขา มีความแบ๊วมีความแบ๊ว
เหมือนหมาเลยเห็นไหมน่ารักเหมือนหมาเลย
นี่ตัวเล็กนะคะอุ้มง่ายก็มีไฟคอตัวใหม่
น่ารักหน้าแบ๊วมาก
Nice.
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ ใช้เวลานานสุด
ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งอ่ะชิ้นหนึ่งอันนี้
ใช้เวลานานสุดเลยเนี่ยไฮไลท์เนี่ย หนูมาดูเสือสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอคะ อุ้ย ชนกัน ชนกัน
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนนะ มันจะขโมยได้ไงใคร
เดินชนกันขู่กันด้วย
น้องหน้าหวานไหมลูก
น้องหน้าหวานนะคะ
นี่ก็เป็นโซนคาเฟ่นะคะ
จะมี
ถ่ายรูปป้อนอาหารนะคะ
พ่ออาหารนก
อันนี้น้องตัวเล็กอยู่
เนี่ยเหมือนอันเนี้ยก็จะได้ก็หนึ่งเขาเรื่องกัน
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ดูอมนิ้วด้วย น้องอมนิ้ว อมนิ้วด้วย เอา ทำป้ายล้ม ทำป้ายล้ม นกแก้วมาคอ นกแพลิแกนยักษ์ลูก
นกอินทรี ต่างหาก
อุ้ยน้องปากยาวมากลูกคนนั้น มันคือนกกระทุงขาวลูกอยู่แถวยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ลูก แล้วก็อยู่ในหนองน้ำทะเลสาบน้ำตื้นลูกนกกระทุงขาว มีม้าแคระด้วย
อันนี้ลาแคะ จะให้อาหารนกกระทุงนะคะให้อาหาร100นะคะ
เอาน้องเล่นน้องเล่น หวัดดีหวัดดีหวัดดี เอามือมาทำไม
อันนี้ก็เป็นอาหารนกกระทุงนะคะ
โยนให้น้องนะคะเดี๋ยวน้องจิกมือ
งับปากกัน
ตรงนี้จะเป็นที่นั่งกินอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นพิซซ่า homemade นะคะ เป็นเตาถ่านค่ะ พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนหนูมาแล้วนะคะ
ตักเลยลูกตักกินเลย น่าทานไหมคะ
น่าทานมากค่ะ กินแล้วนะคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะอร่อยมาก
กลัวน้องไหม ปากน้องแหลมน่ากลัวใช่ไหม
แหลมแหลมแต่น่ารักนะ
สนุกใช่ไหมคะ ไฮไลท์อยู่ที่ไหนคะที่นี่
สิงโตกับเสือค่ะ
แล้วไม่ใช่ให้อาหารน้องแพะเหรอคะ
ก็ส่วนหนึ่ง
<laughs> ชอบอะไรที่สุดคะ
ชอบที่สุด
ชอบให้อาหารน้องนกกระทุงเหรออ้าวไม่
แม่มี
ชอบให้อาหารน้องแพะเหรอ
อีกร้อยไหม แม่มีอีกร้อยไหม ที่นี่ก็เป็นที่เที่ยวที่พักอีกที่หนึ่งนะคะแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็สบายชิลค่ะขอเป็นสถานที่ที่เที่ยวไม่ไกลค่ะ อยู่ในปทุมนะคะ เที่ยวชิลๆเสาร์อาทิตย์ค่ะ เหมาะกับครอบครัวหรือไม่ก็พาเพื่อนมาค่ะสัตว์แปลกและน่ารักเยอะแยะมากเลยค่ะ แล้วทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้หนูไปแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ